เต้ยลาเสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุภสุคนค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องฝ้ายนิลุบลลำเพลิน OFFiCIAL นะคะเข้ามาลุ้นกันว่าคลิปนี้สิลงได้บ่เพราะว่าสองสามมื้อสี่มื้อที่แล้วก็ลงบ่ได้อีกแล้วอื้อ
ตัดไฟเหรอติ
ถ่ายไปก็ลงบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยว ตัดไฟเหรอติ
แม่นเขาตัดไฟแล้ว
อ๋อพี่น้องเดี๋ยวมานั่งอีกก่อน
เต้นก็ถูกตัดไฟ
คือกล่องในสั่น
ถือของจั่งซี้ดัวโอ้ย ถือของจั่งซี้ดัวมันนั่นตัดต่อคลิปบ่ได้ความจำเครื่องบ่พอบ่แม่นบ่แม่นบ่พอเขาเอิ้นว่าหยังอั่น
โอ้ยเต้นนี่คือยังไม่ติ๋มผู้เดียวนอลูกสาวเพิ่นไปไสนอ
เป็นตาเหงาแท้น้อเออเพิ่นกำลังฟ้าวถอดชุดเออ พี่น้องฝ่ายนิรุบล
ดีนะเขาจะดูว่ามันเฝ้าดูเขาเป็นห่วงมากเลยชอบกลัวกลัวมันเสียหายมาพูดบ่อยพูดเยอะ
ครับผม
ไฟกับไฟกับไดมอนด์เกือบเกือบพากันไปเล่นมวยไทยเจ็ดสีแล้วเมื่อกี้นี่
เป็นยังเป็นยังไง
เออ
ว่าไงน้องสาว
เป็นยัง
บอกว่างหนึ่งนี่แหม
เป็นยัง
อาจสิว่ามันสิเอาเงินยัดนมอีกินนั่นแหม
ว้าย
เจอสุภาพบุรุษสุดไดมอนด์เด้อพี่น้องเอ้ย
ไม่ไม่
หมู่ไดมอนด์ยึกเลยเนาะบอกมันดอกแรกอัน เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ได้เนาะเพิ่นเอาปากคาบเงินแล้วเพิ่นเดใส่ไอ้จิน
เออมันจะมันจะได้ยุดฟอนไหม
เออไอ้จินพากันยืนพากันยืนเหลียวเบิ่งเบิดพี่น้องบัดนี้
มันหันไปแนมเลย
ดอกสองดอกแรกมันยึกซื่อเดะมันก็เลยเอาเงินออกจากปากแล้วเออม่อนมันก็เลยกลับมายืนบัดนี้สิเอามายัดนมไดมอนด์มันย่างใส่เลย <laughs> น้องชายหนูมันเป๊ะ
มาไดมอนด์ต้องดูเอ้
ไม่คือ
พูดพูด
ครับผม
ยไดมอนด์ไดมอนด์ต้องดู ต้องดูพี่ๆเขาไว้
ไม่พี่บางทีมันต้อง
ถ้าไม่ดี
save กันไหม
อ่า
ใช่คือ
เกิดเขาดึงตกเวทีทำยังไ
ไดมอนด์ต้องดู
ใช่
ง
ยังอันน้องน้ำโชคเขาเจ้าดึงไว้มันก็จะย่างไปเบิ่งคือกัน
เออต้องไปจับไว้
ต้องเบิ่งเบิ่งทุกคน
อืม
บัดนี้
ดูแลกัน
ข้อยอยากหัวแหมดอกแรกยึกเนาะดอกทองบ่ม่อนย่างใส่อีจินดึงเอาเงินโอเคม่อนย่างกลับ
โอเค
เออ
ได้แล้วย่างกลับ
เออ
ไม่เราเราต้อง save ด้วย
เออเราต้อง save ค่ะ
ต้องไปเอาหรอกมันถือว่ามันเสียมารยาทเออ
ใช่ ครับผมเรา
มันก็เมาก็เข้าใจ แต่ว่าบางเทื่อมันก็ต้องแบบนิดหนึ
ใช่ครับ ใช่
ง
ฮะ
อะไรอะไรอะไรนี่
กำลังเว้าพื้นวัดสิมาดนอยู่กำลังเว้าเว้าพื้นอยู่
อะไร
พอพึ่งเงาะเงาะ
แน่หนูไงไม่
ฮะป๊าดเคสแหม
อะไรนะ
ป๊าดเคส
สไปเดอร์แมน
เอากับเบิ่งคนเนี้ย
เฮ้ย
มันแมน handsome เว้ย
เฮ้ย
อ่า
เออใช่แท้มันเขาต้องใส่แบบนี้ตัวเนาะ
เออ เอามันเป๊ะ
เออ
ก็
มันเป๊ะอยู่แล้ว
แต่ว่าทำไมโทรศัพท์สีชมพูอะ
ฮะ
ไม่ใช่ สีม่วง
อะไรเนี่ยหอบยังมา
เฮ้ย มันจะมาหาอยู่
ครับเอาไม่หรอกครับ
สวัสดีปาโมสวัสดีน้องไดมอนด์
ค่าเช่าเอ่อเอาหมื่นหนึ่งพอ
เอามาแล้วปลาลูกคอกตัวที่หนึ่ง
สวัสดีครับ
เอารักผู้ใดมานี่
ไปล้างเอาของอายุติ
เออหมอหมอนี่บ่หอบปานใดหมอนี่บ่หอบ
เฮ้ยสิ สิมาคิด
เออเห็นไหม
ปานใด
ค่าเช่าได้นี่
เป็นแก๊งปลาลูกคอก
ที่
อย่างละหมื่น
เขาแล้วใช่ไหม
ครับ
ต่อวัน
เดี๋ยวเคลียร์
อ๋อ
หมอนี่บ่หอบปานใดแต่ว่าคันบักฟิล์มนี่หอบจะมันยังเป็นหยังมาลุงตุง
หัวหมื่นหนึ่งรองเท้าหมื่นหนึ่งเป็นสองหมื่น
เคลียร์กันและบ่นี่เกิดที่ยังเกิน
เกิดยังเป็นลักเอา
รักของไง
เออ
ลากอีแล้วบ่หมอนี่ก็หมอนี่ก็เป็น
แล้วล่ะ
หมอนี่ก็
ลูกคอกเจ้าอีแล้วบ่
หมอนี่ก็ถามเนี่ยซื้ออย่างเดียวหมอนี่ถามหยังอือโลด
เออ เออยิ้มเปยยิ้มเปย
แม่นกับคือแม่นโลด แต่เมื่อถึงจับก็ถึงจับโลด
อ่า
เออเออเออโลด
ให้ตัวมันเบาไทยเป็นอยู่
เราได้เป็นอยู่บ่เราเพลงชาติได้ไหม
ร้องเพลงชาติหน่อย
เอไทย
เออ
ว่าได้ดอกถึงจับ
แสดงว่า
จับแหละ
พูดว่าเป็นหมอลำเลย
ถึงจับเป็นพอเป็นเฮียน
ใส่เจ้าดูบัดนี้
รอยัง
เข้ามารักกับรัก
ประเทศไทยดู
ไม่เสียใจมา
โลด
เออ อันนี้ไม่ใช่ตรวจบัตรนะ อันนี้ตรวจฉี่เลย
เบิ่งตาด้วยน้องแรกเบิ่งตา
อ่ะ
ตาเป็นไง
ตาปลอดภัยอยู่
ปลอดภัยอยู่
เออ ตาเหลือก
แต่ว่าเสียงนี่แหม
ไม่ได้เลิกละวันนี้เพิ่นแต่งหน้าเองเด้นี่
เออ มันนี่แต่งหน้าหวานดีเดะล่ะ
งามตาบ้านฉ่ำ
ขอบคุณครับ
ตาหวานฉ่ำ
เป็นสอนอัน
อ่าวัน
เออนั่น
ผู้สาวฟังลำ
เออ ไปสอนไอ้ฟิล์มมันแต่งหน้านี่เด้อ
เฮ็ดบ่เป็นติ
สวัสดีเบรกโล
เฮ็ดเป็นแต่ว่ามันใส่แป้งกับหน้าคนละเบอร์
โอ้
นี่แต่งแบบ
ต้องไปเลือกรองพื้นให้น้องบ่
นี่ธรรมชาติเนี่ยเห็นบ่นี่ธรรมชาติ เอาออกจากเทียแล้วถอดอันใน
เออ
อ่า
เออมันคือจั่งมันสิหลุดมันก็บ่หลุดนั่นแหมขนตาแหม
บักเอา ไปเอาไปเก็บ
อยู่หัวไปเอาไปเก็บ โอ้จะอ่อนลูกคอกพระเอกวัดศิวดลค่ะพี่น้องนะพี่วัดก็ดูแลน้องๆนะคะพระเอกใหม่มาใหม่ ไปหอบหยังมาอีกบักน้อยๆนี่
อัน อันไม่อสมอครับอสมอให้อัน
แล้ว
บังเล็บแมวมา
แล้วไปขึ้นยมมาให้บ่
แม่นครับเราไปหยมบังเล็บแมวมาให้
ป๊าดบักเล็บแมวปื๊ดป๊าดแต่ทำไมมันสดเป็นตาแซ่บแท้
บังเล็บแมวครับเราครับ
เล็บแมวเด้บักพี่พวน
ไปพี่พวนบ่
อืมอุ้ยบางเนี่ย
บ่แม่นพี่พวนธรรมดาเลยนี่
ใบยังเขียวอยู่เลยสดบ่สด
มันใบบ่แม่นพี่พวนธรรมดาพี่พวน
อืม
มันใหญ่
คันสูงใหญ่กว่านี้เสียงดังกว่านี้เด้อเนาะ คันเด็กๆพี่ยังเสียงดัง
ตกใจเบิร์ด
โอ้ลืมเข้ามาเจ้าบาจี ขอโทษครูเอก จาดกระจาดถือคนเจ้ากันยังมาถือจังหวะเนาะ
โอ้ ย
เจ้ามันล่ม
เกิดหัวใจว่ายตายผู้ใดรับผิดชอบนี่
เออก็จิปั๊มหัวใจเอาดอกก็เฮ็ดเป็นอยู่ก็เป็นหมอ หมอลำไปเย้าเอาดอก
มาแล้วก็
เขาเลี้ยวมาแล้วตัวหนูป๊าดอีนางอันนี้บ่ทันถอดฮอดชุดเขาจะมาเลี้ยวเบิดแล้วเอาอินดี้โพดกูว่ากูอินดี้แล้วอีนี่อินดี้กว่ากู เขาเตยล่าได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วบ่ทันได้ถอดชุดเอาพี่ดาทำไมไม่ถอดต่างหูล่ะ
ไม่ถอดหรอกเพราะมันเลิศ
อ๋อ ผมยาว เออ พี่กำลังว่าสิว่าบางหนึ่งนี่ล่ะกำลังบ่ทันท่วงก็เลยเห็นของพี่ละก่อน
มื่อนั้นแห่งอันจนว่าสอดแจงดูจนสิไปอาบน้ำ
ใส่ขึ้นรถจะว่าสินอนคือกันตัวนี่ก็เลยดูคันว่าตุ้มหูนั่น
มันลืมขางเดียวไปลองเพลงสาวลาวเด้อ
โอ๊ย แรงมาก แบมจะมาแกล้งอะไรก่อน
พี่ฝ้ายบ่ค่ะ
เออมันไวเห็นไหม เห็นอยู่เหรอ พี่ก็ว่าเนียนอยู่นะ แต่ว่าปันปันโพสต์ไง ใส่ตุ้มหูข้างเดียวขึ้นไปลองสาวเล่าจนจบยังลงมาจังรู้ว่าใส่ตุ้มหูข้างเดียว เบิดไม่เอก็ยังเหลือข่อยอีเอไปล้วนแห่ก็ยังเหลือข่อยเด้ออันใส่ตุ้มหูข้างเดียวนี่
โอ้ยฝนสิมาแล้ว
อันนี้เป็นเอาเอาล่มๆเนาะเอาเขาเปิดพัดลมตัวพี่
ว้าว เบิ่งลำโพงคนโคไหลลง
อย่าร้องเพลงนี้มันสิใส่ตุ้มหูข้างเดียวขึ้นไปร้อง
ไม่ได้คนใส่เกือบขางเดียว
ก็อีกข้างหนึ่งมันอยู่ล็อกมอสไง
อะ
อีกข้างหนึ่งมันอยู่ล็อกหนูไง
เอามันร่วงลงไปใต้เวทีเหรอ
แมนมันลงลงไปอยู่นี่ข้างอยู่นี่
เท้าข้างเดียว
รองเท้าข้างเดียวไม่ได้มันมัน อันนั้นมันจะรู้สึกผิดปกติอยู่
มันไม่เกินกันด้วยไง
ใช่ถ้าใส่รองเท้าข้างเดียวมันจะรู้สึกว่าผิดปกติไง
จบบอ
แต่ว่าตุ้มหูข้างเดียวมันไม่รู้สึกอะไรไง มันก็เดินไปเลย
นั่นมาก่อนก็จบ
จบจบมอสรู้ไหมคนละคู่นะจังหวัดสาวลาวนะคือลืมใส่ แต่จังหวัดเต้ยลาวคือหายค่ะ อีกคู่หนึ่งค่ะ อันนั้นแบบหนีบค่ะ
อันนั้นคืออยู่ล็อกมอสค่ะ
เฮียลงไปเต้หึงหอดบ่หงเมือพี่น้องเอ้ย
ไม่หันตะกล้อง
ได้ไปทักเขากลุ่มหมอลำมามีผู้ใดเห็นตุ่มหูหนูบ่ค่ะ ตุ่มหูเสียข้างหนึ่งเจ๊กหน่อยอันแดนเซอร์ก็เลยทักเขามาบอกว่า
เอาฟ้าถามเลย
ต่อเก็บไว้ให้ค่ะ
คือว่าจบตายหลังเวทีแบบ
เอาเก็บถอดชูใจเร็วๆสาวกคิตตี้เร็วๆเร็วๆใส่ถอดไปมงกุฎถอดไปกิบถอดไป เออโอเค สุดสุดสุดเอาชุดนี้นี่คือบูชาตัวพี่ปั่นเล่นบ่
พี่ปันให้เลยค่ะ
ให้เลยบ่โอ้เลยบ่แม่นยายปั่นแล้วมีชุดมาจุกมาจิกจังสี่หลาย
นางให้ชุดใหม่นั้นนางห่วงชุดสีม่วงนาง
ม่วงใด
พี่จากอันเนี่ยพี่
ม่วงม่วงคนมิ้งมิ้งนั่นไหม
พี่
ม่วงไล่หัวใจน่ะ
เออ
โอ้ยคนเขากับคนส่วนสูงเขาหลายเนาะเขาก็ต้องนั่งไล่โตแหละพี่
สินั่งสูงโพด
งั้นนั่งตัวเดียวก็สิว่านั่งตั้งอีกละ
จะว่าอยู่นั้นยืนนั้นก็บ่ทันยืนนั้นก็บ่ถึง
อืม <laughs> เจ้าคือได้กลม
ฮะว่ามันจะของสูงเหรอเม
<laughs>
เช็ดหน้าก็มา
สวัสดี
ได้เวลาลอกคราบแล้ว
สวัสดีคุณครูพี่ไก่ค่ะ เอาเก็บเก็บเก็บปลาลูกคอกเขาหายไปใส่อีกว่ามันคือจังรู้สึกว่ามันบ่ครบไอ้เบียร์นั่งใส่วะไผ
นัดล่าบอก
นัดบ่เห็นเด้
ฮะ
นัดบ่เห็นเด้มื้อนี้
เออบ่เห็นเดียว
เลือกคู่ก็บ่เห็นคอนเสิร์ตก็บ่ขึ้นอาจจะลาเอาปลาลูกคอกเบียร์เราไปนั่งไสปลาลูกคอกเบียร์
ปอด ปอดใส่คือเมีย
เอิญเอิญอยู่ไหน
เอิ้นถอดชุดอยู่มั้งนี่กำลังเก็บของค่ะพี่น้อง เอาเรามาลุ้นกันว่าคลิปนี้ฝ้ายนิลุบลสิลงได้บ่นะคะ เพราะว่าถ่ายคลิปมาซุมื้อประมาณห้ามื้อได้ละมั้งลงบ่ได้เป็นปัญหาเก่าอีกแล้ว คือโทรศัพท์บ่ขึ้นให้อัปโหลดนะคะ พี่น้อง คลิปนี้เรามาลุ้นกันนะคะว่าจะลงได้ไม่ได้นะคะช่วยกันลุ้น คือกดโหลดเทื่อหนึ่งใช้เวลารอประมาณ3-5นาทีค่ะจั่งสิอัปโหลดได้ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้นำแหน่ก็แล้วกันนะคะมื้อนี้เราก็ย่างมาเล่นนำน้องๆนะคะ คือปกติคือเดิมมื้อนี้ก็บ่ไกลปานใดก็200โลล่ะค่ะเพราะซุมื้อนี้สาวน้อยเขาสตาร์ตอยู่ที่200โลในการเดินทางบ่มีงานไกลแล้วในช่วงนี้ แต่ว่าช่วงทัวร์กรุงเทพก็จะไม่ไกลหน่อย
ถอยไปถอยดิ ไม่จะถอยอ่ะ
โอ๊ยทางมีตั้งเยอะ
ไม่ไปจะมาตรงนี้ทำไมจ๊ะ
ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน
ทำไมวะ
ไอ้อ้วน คนอ้วนไง ทำไมใส่เสื้อเขียวแล้วทำไมเหมือนปีกแมงทับจัง
กินเยอะๆนะแต่ก็ไม่ยังอยู่สาวน้อยแล้วไม่
อุ้ยเจอมันแล้ว
เฮ้
มือนี้ว่าหอบบ่มือนี้ว่าหอบปลาลงคงเคงติ
แล้วแล้วครับแล้วแล้ว
ตื่นหรอบ่
แล้วแล้วเก็บแต่ก่อนหมู่
อุ้ยทำไมเอ้าเบิ่งมุมหนึ่งก็คือพี่ละอยู่เด้อฟิล์มอะ
บอกคือบอกคือให้มาวางคืออย่าง
คืออยู่ดิมันหนาหวานคือเจ้าแหม่พี่ ไม่ให้เหมือนเหรอ
ไม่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 
ไม่ให้เหมือนเพราะว่าที่รักแกหมดเยอะ
อุ้ย
ทำมาเยอะแล้วจะให้คนอื่นมาเหมือนกูได้ไง
เขาทำมาเยอะจะให้เหมือน
จะมาเหมือนกันง่าย ๆ ได้ยังไงใช่ไหม
เออจะมาเหมือนละน้อยได้ไงเขาทำมาเยอะ
แรงมากนะ
พี่น้อง อ่ะคลิปนี้เอาปิดคลิปให้หน่อยเร็วๆ
ครับพี่น้อง
โอ้ดีๆ
เอามาบอกควายแต่เดี๋ยวนี้
อ้าว
เอาหมอนี่ย่างกลับมาอีกรอบนึงล้างหน้ากันแล้วแล้วบัดนี้พี่น้อง
แล้วล่ะครับ
แล้วฮอดเซ็ตหน้าซุมนี้คนตายค่าตาคือเก่าอยู่
ไปครับพี่น้องพ้อกัน ม.
โอ
12 ครับพี่น้องโอ้
้
เจอเอาเลยครับ เจอเอาเลย
เอออุ๊ยแต่ว่าไม่เหยือนะฟิล์ม
นี่แล้ว
ไม่เหยือไม่เหยือไม่เหยือ
เช็ดหน้า โอ้เช็ดหน้า
โอ้ยเสียหน้าจะบอกกับสูงว่าสูงแท้เดี๋ยวมื้อแลงสิบอกมือมิกมิกให้อย่างดี
ขนาดเว้าก็ยังสมเลย
เออจะบอกกับสมเออพี่ก็เป็นคือกันล่ะเสียงทองมากอกยามเว้าแต่ว่ายามร้องตะเบง
เช็ดหน้า
ตะเบงจะว่าบ่มีอั่นเสียงสิเว้าตะเบงยามลำผู้คนเสียงอยู่เลย
ต้องให้ครูไก่ลำต้องให้ครูไก่ลำให้ฟัง
เออนั่นมาแกล้งผู้ไกลอีกแล้ว
อยากมีงานทำหรือบ่อยากมี
เออถ้าฉันลำขึ้นเธอบ่ได้ทำงานนะ
รับรองว่าได้นอนอยู่บ้านก็แล้วกันล่ะ
เออ
อยากนอนบ่ทำงานบ่
เอานี่เดี๋ยวกำลังนำหาว่าปลาลูกคอกเบียร์มันเสียไปไสวะดีค่ะ
งานดอกไฟเมืองเลยเย็นก็จับขาโอ้จับแขน เดินกับแฟนหลายคู
บัก่อันนี้เสื้อนอนอีนี่เสื้อหยังนี่บักนี่เสื้อนอนอีนี่เสื้อหยังไปเลย
จักเสือยังบุจานี่
ที่แล้วบอก
นอนอิ่มบ่คือจะได้บุ
แม่อัน
เขาก็ส่งเมียหนูดูละไตทั้ง
เอิญ อันแม่คู่มานี่อยู่ไส
โอ้ยอย่าว่านอนอิ่มเถอะผู้ตั้งนี่บ่ได้นอนอิ่มจักที
แย่งแล้วเปรียวมาเดี๋ยวนี้
ว่านอนแล้ว อ่าจะเด่นยังบุนี่จ้า
เออดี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 อารมณ์ดีเด้ได้เข้ากรุงเทพเด้บ้านนอกเข้ากรุงเด้เฮา
เออแมนอยู่
ทางนี้ ทางนี้ก็อารมณ์ดีคือกันเด้
เว้ย รอบนี้จะบอกว่าหนูไปกรุงเทพหนูตื่นเต้นมากเพราะว่ารอบก่อนที่หนูไปหนูบ่ได้บ่ได้บ่ได้ทันได้เฮ็ดงานเนาะ
แม่นบ่
ไปนั่งเบิ่งแดนเซอร์
เออพี่ก็ว่าอยู่พี่เคยเห็นเบียร์พี่มักเห็นเบียร์นั่งอยู่อั่น
นั่นนั่นหนูสินั่งเบิ่งข้างเทิงหนูสิมักเบิ่งกะ
ข้างเทิง มื้อนี้เพิ่นนี่นั่งแต่งหน้าเอาอีนี่มานั่งเบิ่งเขาซื่อๆก็แต่งหน้า
แกะ แกะท่าแดนเซอร์
โอ้นั่งเบิ่งบู๊ยแกด้วยตา
แม่นค่ะแกะแกะท่าเพราะว่าครูปอบอกว่าให้ขึ้นไปดูเขาเต้น
เออ
บอสก็บอกว่าให้ขึ้นไปดูเขาเต้นหนูก็เลยขึ้นไปดู
โอ้ก็
ตอนนั้นหนูขึ้นกรุงเทพตั้งแต่วันที่22มกรางานสมิงไพร
อ๋อ
แม่นตั้งแต่นั้นล่ะหนูก็อยู่กรุงเทพแต่ว่ารอบนี้ไปหนูตื่นเต้นเพราะว่าตอนนั้น ตอนนี้ได้ได้ขึ้นเวทีเด้คนมันต้องหลายแท้ๆเลยพี่ไปคนมันต้องหลายแท้ๆเลย
เอ อ ขึ้นเวทีได้ฉากเด้ เอาลองพื้นจะได้มาลืมเสียอีนั่งอันนี้แต่ที่นี่
แล้วเสร็จหมดแล้ว
เอาลองพื้นเขาบ่ได้เอาท่าหน้าติลูกจะได้เจ้าเอามาท่าเสียที่นี่
เขาก็ ย้านเขาบ่รู้ว่าทา
อยากเขาบ่รู้ว่าแต่งหน้าติอื้อนี่แหละมันเป๊ะเอามันเป๊ะเด้อยังเขาบ่รู้ว่าแต่งหน้านะคันหันหลังยันเขาบ่รู้นะปอบมึงเอ้ยพี่นะพี่น้องเนี่ยคันใส่เสื้อคอกลมมาแต่งหน้าเห็นว่าพี่ก็เลยมักใส่แบบเป็นกระดุมพนันก็เลอะเต็มข้อเสืออยู่มึงพนันก็เสือก็เลี้ยงเออๆอยู่อีแม่สวัสดีคุณแม่นะป๊าดแล้วจ้ะวะทั้งมั่งผมแล้วล่างฮอตหนากันแล้ว
ใช่ลูก ลงมาปุ๊บก็บ่เฮ็ดอย่างอื่นก็ต
นี่แม่เด้ โอ้ก็คือต้องสร้างจัดการเจ้าของก่อนให้เรียบร้อยจังมาถ่ายคลิป
เรียบร้อยเลย ใช่ต้องเก็บของแล้วก็เช็ดหน้า
ขนาดเราก็ได้คลิปพี่น้อง
พู้นน่ะ <laughs> วันนั้นเราก็ได้คลิปพู้นน่ะคลิปแรกของวันนี้นี่
เบิ่งไฟนี่รู้บนแน่บัดนี้โอ้ยแตะวันหนูนั่นสิเอาเวลาใดมาถ่ายคลิป
คลิปแรกของวันนี้นี่แม่
ร้องตั้งแต่เพลงแรกเพลงแรกช่องสองก็ขึ้นอีกขึ้นต้องอุ๋งอิ๋งอยากไปถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋งนำเขาก็บ่ได้ถ่าย
ถ่ายนี่ล่ะถ่ายช่วงยามมื้อแลง
ถ่ายบ่ได้แล้วหนู
ถ่ายนางหน้าเวทีถ่ายสาดถ่ายเสื่อไปซั้นแหล้ว
ถ่าย
ค่ำค่ำมาคันพ้อลิงน้อยก็ถ่ายลิงน้อยคันบ่พ้อก็บ่ได้ถ่าย
โอ้ๆ บ่ได้ถ่ายนำเขาจักเทื่อพี่น้องผู้ใดรอเบิ่งคลิปฝ่ายนิรุบลขอโทษขออภัยเด้อ
เออน่ะ
บ่มีเวลาได้ถ่ายนำเขา
รออยู่ถ่าย
คันว่าคอนเสิร์ตช่วงแรกก็ร้องเพลงแรก
เออ ทำตามหน้าที่นะลูก
บ่มีเว
ทำตามหน้าที่ ทำตามเวลาเรานั่นล่ะ
แม่นบ่มีเวลาได้ไปเฮ็ดอิหยังนำเขาคันอยากไปถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋งร้องเพลงต่ออุ๋งอิ๋ง
เออ ตาลิโตนชาติลูกข้อย ไปแล้
คนอื่น
ว
คนอื่นเขาว่ามันได้เดือนละแสนแล้วบอกไฟนิรุบลเขาก็ได้2,000เดือนนี้
อา อย่าปาก
ขนาดตั้งใจเฮ็ดว่าซั่นเดะนี่ได้ 2,000สอบว่าตั้งใจให้ลางเดือนสอบว่าสามเดือนค่อยโอนทีหนึ่งเนาะหนูว่าซั่น
เออนะ เออเออ ซ้อว่า
อืมบ่อยากให้เราโอนเป็นแบบว่า5บาท10บาทให้ลางเดือนได้4บาท
มันได้ล่ะ รวม บ่รวมยอดเนาะค่ะ โอนเทื่อเดียวหนักอุ้มตุ้มโลด
เพิ่นเพิ่นนั่นเพิ่นมาเบิ่งย้อนหลังก็เลยได้4บาทเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปให้เที่ยแม่นเพิ่นบ่มาเบิ่งย้อนหลังแม่นบ่ได้จักบาทเอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝาก FC ช่องคุณแม่ปิยพรไว้นำแหน่ก็แล้วกันเด้ออย่าว่าน้องฝ้ายเด้ออั่นว่าทำไมน้องฝ้ายไม่ไปถ่ายเด็ก
พู้น
ๆ มันบ่มีเวลา
บ่มีเวลาพี่น้อง พี่น้องเข้าใจอยู่ดอกบ่มีบ่มีเวลา
คันว่าคอนเสิร์ตช่วงแรกก็ร้องเพลงแรกกับเพลงที่ห้าแล่นเปลี่ยนชุดก็บ่ได้ว่างเที่ยบัดนี้
แต่ว่าเพิ่นหุ่นดีต่อปีนี้หุ่นดีดี
แล่นแล่นบ่เซาจักเที่ยอีแม่ว่าแม่นนักกีฬา
นั่นล่ะแล่นโลดหุ่นดี หุ่นดี
คันว่าคอนเสิร์ตช่วงสองก็ร้องสาวลาวตอนนอกอีกพี่น้องบ่ได้ถ่ายบัดนี้คันว่าเต้ยลาก็จบฉากเก่าบัดนี้บ่ได้เฮ็ดหยังนำเขาดอก
เออ
โอ๊ยปีหน้าจักว่ากันใหม่พี่น้องปีนี้ YouTube
สิเอาคอนเทนต์บักกะลากะนะ ฝ้ายนฤบลดราม่าหนักสิว่าจั่งซี้
เช็ดน้ำตาแล้วมองกันได้ไหม เขาเป็นใคร ไปเราไปหาอันถ่ายผู้อื่นนำแหน่หนูเหยอบ่นี่อีแม่
เออเดี๋ยวบอสคลิปเห็นบอสถ่าย
เรามีเวลา เรามีเวลา
ไกลแล้ว
อุ๊ยเรากำลังสิไคเคียงเราสิว่าเราแกล้งเลาเราจะมาทักกันตอนสวยเนาะครูเนาะ
ค่าแต่แม่ยังค่ายแต่ยังมาผมว่าสิมาแกล้งหยังแต่แม่
เอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนกันแล้วกันนะคะพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะเด้อบ๊ายบาย